สวัสดีครับวันนี้เรามาสอนวิธีการเก็บเงาะกันครับ นี่ครับ เราอยู่กันในพื้นที่แห่งหนึ่งอีกแล้วที่จันทบุรีครับ ก็จะมีเงาะมากมายครับ สองสามต้น ก็วิธีการเก็บเงาะครับไม่ยากครับ หาลูกที่มันแดงๆนี่ เช่นลูกนี้เลยแล้วเราก็
เจ้าก็รีวิวไปอาจารย์โอม
เก็บครับ เก็บเสร็จแล้วเราก็งัดมัน งัดเสร็จแล้วเราก็แดกมันเลย นี่ครับ วิธีการเก็บ นี่อร่อย อร่อยครับเงาะสดจากสวนครับ นี่ครับ ลูกเขียวๆก็เก็บได้ครับ แต่ว่าจะเก็บได้เขียวๆแต่เราต้องเก็บแดงๆเพราะว่าเราจะกินแดงๆเฮ้ยเยอะเลย นี่ครับ มีเยอะเลย แถวนี้ก็มีหลายต้นอยู่นะ มีทั้งแดงๆเขียวๆแต่ต้นนี้น่าจะเยอะสุดละ นี่ แดงๆสูงๆเตี้ยๆก็มี โอเคครับเผื่อใครไม่รู้วิธีการเก็บก็นี่ครับ เอามือเด็ดแล้วก็เก็บ ครับผมมีผีเสื้อด้วย
ดูคลิปจารย์โอมแล้วมีประโยชน์มาก
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คิดว่าไม่คงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับ ก็ขอบคุณสำหรับที่ติดตามครับกับการคลิป เก็บเงาะโอเคครับ สวัสดีครับ